หลักคิดของโกเซมฟาร์มในการทำไก่ชนคืออะไร เหมือนเดิมเลยนะครับ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับ หลักและแนวทางปฏิบัติจริงของโกเซมฟาร์มนะครับ ก็คือการนำลูกเกิดออกไปโชว์ผลงาน ออกไปสร้างสีสันให้ทุกๆคนได้ดู นั่นคือจุดไฮไลท์ นั่นคือการตลาดของโกเซมฟาร์มที่ทุกๆคนมักจะบอกว่าการตลาดโกเซมฟาร์มดีโกเซมฟาร์มดีอะ ผมจะบอกให้ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ หลักการตลาดโกเซมฟาร์มไม่มีอะไรเลย มีอย่างเดียวคือการนำลูกเกิดไปสร้างผลงาน แล้วก็ให้ทุกๆท่าน ให้คนอื่น ให้หลายๆคนได้ดูว่ามันเก่งไม่เก่งอย่างไร แค่นั้นเองครับ หลายๆท่านนำไปปฏิบัติได้ นำไปลอกเลียนแบบได้ ไม่มีการหวงห้ามใดๆทั้งสิ้น แล้วจะเป็นผลดีแก่ผู้บริโภคด้วย ท่านจำไว้ ผู้บริโภคทุกท่านทุกคนชอบความชัดเจน ง่ายๆเลย ใครๆก็ชอบความชัดเจน ใครๆก็ชอบผลงานที่ดี ท่านจำไว้เลย ท่านเอาไปปฏิบัติได้ เชื่อผมนะครับ การตลาดโกเซมฟาร์มไม่มีอะไรมากเลย มีแค่นี้ คือการนำลูกเกิดที่พัฒนาออกมาเนี่ย เอาไปโชว์ในสนามแข่งขันให้คนดู แพ้ชนะเป็นเรื่องกีฬา คนดูเขาดูออกครับ เขารับได้ครับ ไอ้เรื่องผลแพ้ผลชนะเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่เรายังเป็นนักกีฬาอยู่ ตราบใดที่เรายังเป็นนักรบอยู่ มีแพ้ มีชนะ มีเสมอได้ตลอดเวลา ท่านหนีไม่พ้นครับ ท่านจำไว้นะครับ ง่ายๆเลย ใครๆก็ชอบความชัดเจน โอเคนะครับ มีแค่นี้แหละครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ